ลูกใครวะเมื่อกี้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องใส่อย่างนี้ หลายๆคนเปิดมาอาจจะคิดว่าเฮ้ยวินมอไซค์แม่ง cast เกมได้ด้วยเหรอวะ คือว่าตอนนี้เราก็เปิดเทอมแล้วใช่ไหมล่ะ คือ เราก็ต้องตัดผม เราก็ต้องตัดผม อาจารย์เขาบอกให้เราตัด หลังจากที่ ผมไปตัดผมเนี่ย ส่งเหี้ยนะพอตัดผมปุ๊บนี่รู้สึกไม่มีความสุขเลย อาจารย์เขาบอกว่าถ้านักเรียนคิดอยากจะไว้ผมเนี่ย ก็ให้เป็นสาวประเภท2ได้ก็คือ เป็นตุ๊ดนั่นเองนะครับผมถึงจะไว้ผมยาวได้มากกว่านี้แล้วผมก็พูดกับเพื่อนยังไงเฮ้ยเราเป็นตุ๊ดดีกว่าเปล่าวะถึงจะได้ไว้ผมยาวนึกไปนึกมาผมอยากเปิดตัวแบบผู้หญิงบ้างว่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการ The Gaming UD ไว้ ครับก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมนะครับผมเกมโซฟีแบบกระชับเคิร์ดคือ part ที่แล้วเนี่ยผมก็ลองเล่นดูแล้ว แล้วเล่นหมวด Nightmare ด้วยมันก็เป็นอะไรที่ยากอยู่พอสมควรนะครับผมหอกหักเอ้ยเล่นเอาแบบว่า เดี๋ยว นั่นแหละนะก็ผมหวังว่าคราวนี้เนี่ยเราจะผ่าน2 ทุ่มไปได้ มีน้องบางคนมาถามผมว่าถ้าพี่กลัวผีแล้วพี่จะเล่นทำไม บอกตรงๆว่ามันท้าทายมากเพราะมันเกมที่ตื่นเต้นไงอ๋อแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่มี เด็กคนคนหนึ่งวาด fan art มาให้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม นะ คราวนี้ก็วาดมาให้ ลงสีด้วยดูดีด้วย <laughs> ขอบคุณนะครับผมโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคราวนี้ผมจะไม่พูดมากแล้วกันนะ ไฟดับอ่ะ ไม่กล้าเดินออกไปแล้วอ่ะกูไม่กล้าเดินออกไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหลอดไฟแตกไงไม่กล้าเดินออกไปเลยอ่ะ What the fuck What the ลูกใครวะน่ะลูกใครวะเมื่อกี้ลูกใครวะเมื่อกี้ว้า
I'm right here to stay when I'm old and grey. I'll be right in my prime.
<sighs> ลูกใครวะเมื่อกี้ ใครปล่อยเด็กออกมาเดินเล่นแถวๆห้องวะ กูไม่เคยเจอเลย part ที่แล้วอ่ะเจอคนวิ่งผ่านตรงห้องน้ำใช่แต่คราวเนี้ยกูวิ่งลงมาตรงห้องรับแขกกูเจอเด็กวิ่งเล่น แม่งวิ่งเหมือนสนามเด็กเล่นเลยอ่ะ แม่งแนะนำไม่กลัวว่ากูจะช็อกตายบ้างหรอวะ เล่นเอากูเครียดเลย เอาใหม่แล้วกันโอเค กลับมาอีกแล้วนะ2 ทุ่มอ่ะยากขนาดนี้เลยเหรอ เสียงใครร้องก็ไม่รู้นะเสียงเหมือนให้คนแก่ถอนหายใจอ่ะแม่งแบบถอนหายใจเหมือนแบบว่า ไม่มีอากาศหายใจอ่ะ คราวนี้ใครร้องไห้เดินออกมาเลยกูไม่กลัวแล้วอ่ะกูไม่กลัวมึงเดินออกมาเลยมึงเดินออกมาเลยออกมาดิไม่เดินใช่ไหมกูไปหามึงก็ได้ไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหนไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหน มา ไม่มาได้ มาไม่มา เสียงเฮียอะไรวะ กูไม่กลัว เพราะอะไรรู้ไหม กูไม่ได้มองจอไง กูมองคุณผู้ชม กูรู้อยู่แล้วไม่ต้องมาพ่อกูตาย แต่กูก็จะเล่น โอเค ต้องเอาแบบนี้ดูดีกว่าเยอะ สัตว์กูว่าแม่งมองลำบากไงไม่รู้ ทำไมเริ่มตอนแรกๆแบตมันจะไม่ลดวะ แต่พอฝนตกปุ๊บเหมือนเป็นการเริ่มอะ แบตก็เริ่มลดทีละนิดอะไรเงี้ย save point มันคืออะไรอยากรู้มากเลย What? S S fucking fucking dead fucking bitch fucking bitch fucking bitch
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Suck my dick. Yeah. กูหนีแม่งได้ปะโถเว้ย What the fuck? What the what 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 the what? กูไม่เล่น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  Suck my dick yeah หนีได้ตั้งสองรอบโถ่เว้ยเป็นไงล่ะ หนีได้ไงวะเนี่ย โอ้ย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 เร็ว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  อย่านะอย่านะอย่าอย่า เย้ สามรอบแล้วเว้ยหนีได้ เย้ กูจะดีใจทำ อะไรไม่เล่นหรอกนะไม่เล่นหรอกนะกูไม่เล่นหรอกนะเดี๋ยวกูจะหนีให้ดูเดี๋ยวกูจะหนีให้ดู ไม่เล่นหรอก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 ไม่เล่นหรือหลอกไม่เล่นไม่เล่น hide and seek กูไม่เล่นเหี้ยทั้งนั้นน่ะ นะ พูดเลยเหลือชั่วโมงเดียวกูก็จะ checkpoint แล้วเว้ย เหี้ย พูดเลยว่าตอนนี้กูใส่แว่นแล้วกูรู้สึกเหมือนมีพลังเข้ามา อย่ามาอย่ามากูได้ยินเสียงนะ แอด fucking dick พูดเลยว่าตอนนี้กูใส่แว่นแล้วกูรู้สึกเหมือนมีพลังเข้ามาพลังเข้ามาพลังเข้ามา
พลังเข้ามา
ผมขออยู่ตรงนี้ดีกว่า รู้สึกว่าถ้ายิ่ง เล่นมากๆเนี่ยรู้สึก แปลกๆมันรู้สึกแบบว่าในใจมันรู้สึกเหมือนแบบ มันมีบางอย่างกำลัง ไม่รู้ดิมันรู้สึกเหมือนมีชีวิตชีวาขึ้นมา แต่ผมขอหยุดเล่นก่อนดีกว่ามันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้หรือเป็นเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมผีนานแล้วมันเริ่มรู้จักคำว่ากลัวใหม่อีกครั้งหนึ่งอะมันรู้สึก สดชื่นไงไม่รู้คือปกติเนี่ยผมดูหนังผีแล้วไม่เคยกลัวอะไรไงไม่เคยเหี้ยแบบไม่เคยช็อกหรืออะไรเลยไงแต่พอเล่นเกมผีปุ๊บนี่ คนละเรื่องเลยผมขอพักตรงนี้ก่อนดีกว่า สำหรับคนผู้ชมคนไหนเนี่ยที่ดูผมและติดตามผมเนี่ยถ้ารู้วิธีเล่นเนี่ยก็แชร์กันบ้าง นะครับผมเป็นไปได้ก็ขอบคุณมากเลยถ้าแชร์กันอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์อย่าลืมกด subscribe ข้างล่าง and thanks for watching กับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ bye.